สวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆ ปี 2567 ปีนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนนะครับ วันนี้ ที่ธนกรฟาร์มผมมีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับ หญ้าแห้งที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือเป็นหญ้าขนนะครับเพื่อนๆ หญ้าขนที่เก็บมาแล้วก็มา ตากในร่มนะครับเพื่อนๆทำให้แห้งไม่ให้มีความชื้นนะครับ หรือให้มีความชื้นน้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆ หญ้ายังมีสีเขียวอยู่นะครับ เนื่องจากว่าตากในร่มไม่ให้โดนแสงแดดนะครับ แต่ถ้าเราตากแดดเนี่ยหญ้าตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ หญ้าขนที่เอามาตากให้แห้งแบบนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นวัสดุรองรังของนกแก้วม๊องในฟาร์มนะครับเพื่อนๆ ปีที่ผ่านมาผมมีใช้ทั้งหญ้าสดและหญ้าแห้ง ปรากฏว่า หญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้งที่มีความชื้นน้อยๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆไข่เนี่ยจะดีนะครับ เชื้อเดินดีไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนที่ว่าเชื้อตายนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆซึ่งผมยังไม่มีการบันทึกนะครับ ก็ปีนี้ในช่วงฤดูหนาวผมก็เลยไปเก็บหญ้าขนมาทำเป็นมัดๆแล้วก็ตากในที่ร่มนะครับเพื่อนๆผึ่งลมให้แห้งสนิทนะครับ แล้วก็จะมาทำพื้นรองรังให้กับนกแก้วม๊องในฟาร์มของเรา ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ฟาร์มนะครับ นกแก้วม๊องเนี่ยเริ่มไข่ในช่วงของปลายเดือนมกรานะครับ บางคู่เนี่ยต้นเดือนกุมภานะครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 2 มกราปี 67 ผมก็เลยเอาหญ้าที่ผมเตรียมการไว้เนี่ย มาให้นกนะครับ เพื่อที่จะให้นกเนี่ยกระตุ้นการสร้างรังวางไข่นะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้สำหรับธนกรฟาร์มนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะใช้วิธีการใช้ขี้เลื่อยนะครับสำหรับผมเนี่ยมีใช้ขี้เลื่อยเหมือนกัน แต่ผมก็จะมีหญ้าเสริมนะครับ เพื่อที่จะให้นกเนี่ยสร้างรังนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆ มาวางหญ้าให้กับนกแก้วม๊องนะครับ แล้วก็ อีกสักหน่อยผมจะมาอัปเดตว่าหญ้าที่วางไปเนี่ยในแต่ละรังนะครับ ก่อนและหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆโอเคครับ เดี๋ยวมาวางหญ้าให้นกด้วยกันนะครับ ลูกมา ว่าไงลูก วางหญ้าให้แล้วนะรีบสร้างรังกันวางไข่ นะครับเพื่อนๆแบบนี้ครับ หญ้าที่ผึ่งลมตากแห้งไว้เนี่ยก็จะวางไว้ในกรงเพาะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆวางเสร็จเรียบร้อยทุกกรงนะครับ ไม่จบครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวเราต้องดูว่านกสร้างรังดีขนาดไหนอาจจะต้องเสริมบ้างนะครับเพื่อนๆไม่ได้จบแค่ครั้งเดียวนะครับ ภายในรังก่อนหน้านี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ใช้ขี้เลื่อยรอง แล้วก็มีให้หญ้าเป็นบางครั้งนกก็ กัดมาทำรังนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีหญ้าแห้งเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูว่าเวลานกแก้วม๊องสร้างรังแล้วเนี่ยหน้าตารังจะเป็นยังไงครับ ใส่1ใส่2ได้นะครับ พอดีมีหญ้าเหลือผมก็เลยใส่2ในรังเพาะนะครับเพื่อนๆหรือว่ากรงเพาะเนี่ยนะครับก็จะมี น้ำนะครับ น้ำสะอาดไว้สำหรับกินแล้วก็อาบนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยอาหารก็จะเป็นธัญพืชรวม13ชนิด แล้วก็เสริมด้วยเมล็ดสีนะครับ ธัญพืช แล้วก็เมล็ดสีครับเพื่อนๆทำเหมือนกันเลยนะครับ แต่ละห้องนี่เหมือนกัน ส่วนน้ำที่เห็นเหลืองๆนี้นะครับเพื่อนๆผมใช้ ยานะครับยา ไข้หวัดนะครับแก้หวัดนะครับ เพื่อป้องกันการเป็นหวัดในช่วงอากาศเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอบต่อไปก็เปลี่ยนเป็นน้ำสะอาดนะครับ นี่นะครับ บางห้องก็1มัด2มัดได้นะครับ แล้วเรามาเช็ครังอีกทีนึงว่านกสร้างรังเป็นยังไงบ้างน้อยก็ ใส่เพิ่มนะครับเพื่อนๆใส่ทุกห้องครับ วันนี้ลงหญ้าวันต่อมาเนี่ยแทบจะไม่เห็นหญ้าเลยครับเพื่อนๆอยู่ในรังหมดเลย นะครับ ส่วนห้องนี้เป็นห้องรวมสำหรับเด็กๆอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ แต่ก็วางหญ้า ไว้เพื่อให้ ทดสอบการสร้างรังนะครับ ว่าไงลูก ว่าไงว่าไง เป็น สีบลูนะครับเพื่อนๆที่เก็บไว้เพื่อที่จะไขว้สายนะครับ กับนกที่ ซื้อเข้ามาเพิ่ม ครับตอนนี้ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ประมาณนี้เลย สำคัญนะครับคนที่เลี้ยงมองการสร้างรังก็เป็นพฤติกรรมการเหนี่ยวนำของนกแก้วมองนะครับ ต้องมีหญ้าวางนะครับเพื่อนๆครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆสำหรับวัสดุรองรังของนกแก้วม๊องนกแก้วม๊องเป็นนกที่สร้างรังนะครับเพื่อนๆในธรรมชาติเนี่ย ที่เราเห็นในช่องนะครับหรือว่าในสารคดีเนี่ยนกแก้วม๊องก็จะสร้างรังซึ่งเป็นรังขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆโดย คาบกิ่งไม้และเศษหญ้ามาทำรังนะครับสำหรับในรังเพาะของเราเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรังไม้เนี่ยการใช้กิ่งไม้ ที่มีความแข็งนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เหมาะผมก็เลยใช้หญ้านะครับหญ้าที่เรา ตากแห้งนะครับในที่ร่มนะครับแล้วก็ให้มีความชื้นน้อยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นวัสดุที่เหมาะสมในการสร้างรังของนกแก้วม๊องการดูแลไข่และลูกนกก็จะดูแล ได้ง่ายนะครับเพื่อนๆครับโอเคครับวัสดุรองรังนกแก้วม๊องพาราคิดนะครับสำหรับหญ้าขนตากแห้งเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องธนกรฟาร์มของเราด้วยนะครับผมมีเคล็ดลับดีๆในการเลี้ยงนกผมก็จะนำมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆเลี้ยงนกได้อย่างมีความสุขแล้วก็ใครมีความรู้ดีๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆฝากคอมเมนต์นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ ว่าไง ว่าไง